จุดเริ่มต้นของความทุกข์ Open quote เสียงดนตรีเบาเปิดขึ้น แนวเสียงก็เปิด สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องราวชีวิตของผมเอง เรื่องราวที่เริ่มต้นจากความทุกข์ ความทุกข์ ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ผมคิดว่า ชีวิตนี้มันไม่เหลืออะไรแล้ว แต่สุดท้ายกลับพาผมพบกับสิ่งที่ล้ำค่า คือธรรมะตั้งแต่เด็ก ผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนัก บ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสียงทะเลาะ บางครั้งเป็นเสียงร้องไห้ บางครั้งเป็นความเงียบที่น่ากลัว ผมเติบโตมากับคำพูดที่บาดใจ และความรู้สึกข้างในที่ว่า เราไม่ใช่คนที่มีค่า ทุกครั้งที่เห็นเพื่อนๆ มีครอบครัวอบอุ่น ผมแอบถามตัวเองอยู่เสมอว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่เหมือนคนอื่น นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความอยาก ผมอยากมีชีวิตที่ดีกว่า อยากเป็นที่ยอมรับ อยากให้คนอื่นมองว่าเรามีค่า ผมตั้งใจเรียนทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย และที่สำคัญคือ ไม่เคยพอผมไม่รู้เลยว่าความรู้สึกนี้เองแหละ คือตัณหาความอยากที่ไม่สิ้นสุด มันคือรากเหง้าของทุกข์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอริอริสัจสี่เราทุกคนล้วนเจอทุกข์ในรูปแบบของตัวเองสำหรับผม ทุกข์คือความรู้สึกขาดความรู้สึกไม่พอสำหรับใครบางคน อาจเป็นความรักที่ผิดหวังหรือการสูญเสียสิ่งที่รักที่สุด แต่ไม่ว่าจะเป็นทุกข์แบบไหน มันก็ทำงานคล้ายกัน คือทำให้ใจเราเร่าร้อน กระวนกระวายไม่เป็นอิสระแล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกเหมือนผมไหมครับ ว่าไม่ว่าพยายามแค่ไหน ใจมันก็ยังไม่เคยพอเสียที นี่คือบทเริ่มต้นของเรื่องราวชีวิตผม และเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เดินทางเพื่อหาคำตอบว่าความสุขจริงๆ อยู่ที่ไหน ดนตรีค่อยๆเบาลง จบตอนด้วยเสียงระฆังเล็ก การวิ่งไล่ตามโลก Open quote ดนตรีจังหวะมีพลังขึ้นเล็กน้อย close quote เมื่อผมโตขึ้น ผมเชื่อว่าความสุขอยู่ที่การมี ถ้าเรามีเงินมากพอ มีตำแหน่งสูงพอ มีคนยอมรับมากพอ เราก็จะพ้นทุกข์ได้ ผมทำงานอย่างหนัก แข่งกับเพื่อน แข่งกับคนรอบตัว แข่งแม้กระทั่งกับตัวเอง ผมอยากก้าวขึ้นสูงกว่าที่เป็นอยู่ อยากให้ใครๆหันมามองว่าเราสำเร็จ ช่วงเวลาหนึ่ง ผมก็ได้สิ่งเหล่านั้นนะครับ เงินเดือนดีขึ้น มีคนยกย่องบ้าง มีสิ่งของที่อยากได้ แต่สิ่งที่แปลกคือใจผมกลับว่างเปล่ากว่าเดิม ทุกความสำเร็จที่ได้มา มันอยู่กับเราไม่นานเลย ไม่นานก็มีสิ่งใหม่ที่ต้องคอยคว้าอีก ผมไม่เข้าใจเลยตอนนั้นว่า นี่แหละคือไตรลักษณ์ทุกสิ่งในโลกนี้ ไม่เที่ยง เมื่อมันเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เราทุกข์กัง และสุดท้ายมันไม่ใช่ของเราจริงๆ โลกภายนอกเหมือนสนามแข่งไม่มีเส้นชัย ยิ่งวิ่ง ยิ่งเหนื่อย ยิ่งขวา ยิ่งว่างเปล่า ของชีวิต Open quote ดนตรีเปลี่ยนเป็นสราลึกนิ่ง close quote จนวันหนึ่ง ผมเสียคนที่รักมากที่สุดไป ความตายมาถึงโดยไม่ทันตั้งตัว ตอนนั้นผมเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจ ความจริงที่เราพยายามหนีมาตลอด กลับปรากฏชัดขึ้นว่า ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แม้แต่คนที่เรารักที่สุด ผมใช้เวลาหลายเดือน จมอยู่กับความสราแทบไม่อยากทำอะไร ไม่อยากเจอใคร คำถามวนซ้ำในหัวตลอดว่าทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์เล็ก ผมได้เจอหนังสือธรรมะเล่มหนึ่ง คำสอนเพียงประโยคเดียว สะกิดใจว่า open quote ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเกิดตามเหตุปัจจัย close quote ผมหยุดนิ่ง และเริ่มถามตัวเองว่า ถ้าเราหนีทุกข์ไม่ได้ งั้นเราจะอยู่กับมันยังไง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการหันมาเรียนรู้การเจริญสติ ใจ open quote ดนตรีสงบนุ่มนวล close quote ผมเริ่มฝึกง่ายๆ เริ่มจากการหายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่ากำลังหายใจออก ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่เอาเข้าจริง ใจมันวิ่งไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ตลอด บางครั้งท้อ บางครั้งหงุดหงิดว่าทำไมเราทำไม่ได้สักที แต่เมื่อพยายามต่อเนื่อง ผมค่อยเห็นแสงเล็กแดงในใจทุกครั้งที่เรารู้ทัน ความคิดรู้ทันอารมณ์ใจ เราจะวางลงได้เล็กน้อย สติในทุกกิจกรรม เวลาทำงานกินข้าวเดิน หรือแม้แต่ตอนล้างจานจากเรื่องธรรมดา กลายเป็นการฝึกใจที่พิเศษนี่แหละครับ ที่พระพุทธเจ้าสอนในสติปัฏฐาน การรู้กายรู้เวทนา รู้จิต และรู้ธรรม ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอมีเวลาว่าง เราทำได้ทุกลมหายใจ ธรรมะกับโลกจริง ธรรมะกับโลกจริง Open quote ดนตรีเริ่มต้นนุ่มนวลฟังสบาย ให้บรรยากาศอบอุ่น Close quote Close quote หลังจากที่ผมได้ลองฝึกสติในชีวิตประจำวัน ผมก็เริ่มเห็นว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล ไม่จำเป็นต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอวันสงบแต่ธรรมะอยู่ตรงนี้ ในชีวิตจริงของเรานี่เอง ผมเริ่มนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้กับความสัมพันธ์รอบตัวบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงบ่นเสียงขัดแย้ง ผมลองเปลี่ยนจากการตอบโต้ มาเป็นการฟังฟังอย่างมีสติ ฟังโดยไม่รีบตัดสินผมพบว่า เพียงแค่เราวางใจเป็นกลางบรรยากาศในบ้าน ก็ค่อยเปลี่ยนไปเสียงทะเลาะลดลง กลายเป็นการพูดคุยที่อ่อนโยนขึ้น ที่ทำงานก็เช่นกัน จากเดิมที่ผมเครียดกับการแข่งขันอยากก้าวหน้า อยากเอาชนะผมค่อยเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า เราทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เพื่อเกื้อกูล ไม่ใช่เพื่อเบียดเบียน พอวางใจแบบนี้ งานก็ยังทำเต็มที่ แต่ใจไม่ทุกข์ไม่หนักเหมือนเดิม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่สุด ไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นใจของผมเอง ผมเริ่มให้อภัยตัวเอง ยอมรับความไม่สมบูรณ์ของชีวิต และเริ่มมองเห็นคุณค่าความธรรมดา พระพุทธเจ้าสอนเรื่องพรหมวิหารสี่คือ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาเมตตา ความปรารถนาดี กรุณา การอยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ มุทิตา การยินดีเมื่อคนอื่นมีความสุข อุเบกขา การวางใจเป็นกลางไม่ยึดติด เมื่อผมลองนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมพบว่า โลกที่เคยวุ่นวายก็ค่อยๆสงบลง คนที่เคยขัดแย้งก็เริ่มกลายเป็นมิตร งานที่เคยกดดันก็กลายเป็นการฝึกใจ ผมเริ่มเข้าใจว่า ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกทันที แต่มันเปลี่ยนใจเราให้ให้พร้อมรับทุกสิ่งต่างหาก Open quote ดนตรีค่อยเบาลง ปิดท้ายด้วยเสียงระฆังเบา การยอมรับความจริง เสียงดนตรีนุ่มลึกเงียบสงบ มีบรรยากาศพาใจเข้าสู่การทบทวน close quote เมื่อผมมองย้อนกลับไป จากเด็กที่เคยเต็มไปความรู้สึกขาด จากวัยรุ่นที่วิ่งไล่ตามโลก จากผู้ใหญ่ที่เผชิญการสูญเสีย จนถึงวันนี้ที่ผมได้เรียนรู้การวางใจ ผมเข้าใจแล้วว่า ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ของชีวิต ถ้าไม่มีทุกข์ ผมคงไม่เคยตั้งคำถามกับชีวิต ถ้าไม่มีการสูญเสีย ผมคงไม่เคยแสวงหาความจริง และถ้าไม่มีความล้มเหลว ผมคงไม่เคยเจอธรรมะพระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยเมื่อถึงเวลา สิ่งต่างก็ต้องผ่านไป เราจึงไม่อาจบังคับโลกให้เป็นอย่างใจ แต่เราสามารถฝึกใจให้ยอมรับโลกตามความเป็นจริง วันนี้ ผมไม่ได้บอกว่าตัวเองหลุดพ้นแล้ว ผมยังคงเป็นเพียงคนธรรมดาที่มีสุขมีทุกข์ แต่ผมได้เรียนรู้ว่า ถ้าเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน ใจเราจะไม่จมอยู่กับอดีตที่แก้ไม่ได้ ไม่ฟุ้งไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราจะได้เห็นว่า ความสุขแท้จริงอยู่ตรงนี้เองในลมหายใจที่เรายังมีชีวิตอยู่ ด้วยเสียงระฆังสัจใจก้องอยู่คู่หนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดนี้ คือเส้นทางชีวิต เส้นทางธรรมของผม และผมขอมอบให้คุณผู้ฟังทุกคนเป็นกำลังใจ ว่าถึงแม้ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยทุกข์แค่ไหน เราก็ยังสามารถพบความสงบได้ ถ้าเราเริ่มหันกลับมาอยู่กับใจตัวเอง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่มารับฟังเรื่องราวชีวิตและธรรมะของผมในวันนี้นะครับ ทุกครั้งที่ผมได้เล่า เหมือนเราได้ร่วมเดินบนเส้นทางธรรมไปด้วยกัน กำลังใจเล็กๆของผม ขอมอบเป็นกำลังใจใหญ่ๆให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนความสุข ความสงบในใจ และอย่าลืมว่า ธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ทุกลมหายใจครับ